ค่ะ มันตายหลาย ใช่งามอยู่เนาะ งามงาม
น้ำมันบ่ผ่านเนาะ
น้ำมันไหลซอยว่ะ
แม่นน้ำมันไหลค่อยขังมันเละแน่น อากาศมันบ่เข้าแล้วเนี่ย
โทรศัพท์ตกน้ำแล้วไหลรถนี่ เดี๋ยวก็เมื่อไหร่ ไม่ออก นี่ล่างเนาะทางกัน เนาะ
ถังกับปล่อยน้ำมันแห้งเลยปล่อยน้ำผ่านแห้งมันยังมีบ่ตาย
เอาเดี๋ยวผมเลือกได้
มันไปมันหลังมันไม่เลย มันหลังมันเลย
ไม่ออก
มาปีนเข้าซะแบบนะผมเห็นเนาะแต่เพียงเนาะ
เดี๋ยว
นี่
เกินเลย
กับ
เล่นได้หรอ
ยิบโลก
เอาที่ใส่นี่ ยิบใส่วิ่งได้บ่
ได้ ได้วิ่งก็ได้ ยุ้มออกยุ้มออกมันได้60
เออยุ้มออก อะ เออ ห้ามไม่บ่
แล้วตอนเราไปมุ่งกันวะ
เมืองกันไหนมันพ่อไปทางไหน
พอแล้ว
ตัวนี้มันเก็บแหละ เท่าไหร่ พ่อไป
โอเคไปกันเลย
ไป
ว่า เอาละ
ไปทางขาไว้
ตั้งกันเลยตั้งกัน
เอาออก
เอาหนึ่ง มาเอาใส่
จะผ่าน ละลายอยู่ 30 บาท เท่าไหร่
60 9ครับ มาเลย 10 9โอเค สี่หักหา เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง โอเค สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลด้วยนะครับ ทั้งในช่อง Facebook นะครับช่องไลฟ์สดนะครับแล้วก็ช่องใน YouTube ด้วย Mr. ปิยะนะครับ เช้านี้นะครับตรงกับเช้าวันพุธนะครับที่ 16 มีนานะครับ65ปิยะนะครับสุขใจฟาร์มกุ้งกาฬสินธุ์ตอนนี้ผมอยู่บ้านโพสีนะครับ ของน้าเคอวันนะครับบ้านโพสี ก็มาจับกุ้งให้ ก็อายุกุ้งวันนี้ประมาณ5 เดือนครึ่งนะครับแต่ว่าก็ตัวประมาณกลางๆนะครับไม่ถึงกับใหญ่มาก ไม่ถึงกับเล็กมากก็กำลังไปได้ดีนะครับ ออเดอร์ของเราวันนี้มีที่เดียวนะครับก็คือที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ลงที่ร้านของเรา ขอสุขใจบ้านนาแกนะครับก็ ยังให้บริการอยู่เรื่อยๆนะครับก็วันเว้นวันนะครับช่วงนี้ ช่วงกลางๆเดือนด้วยกำลังซื้อก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็พยายามประคองไป ให้ถึงสิ้นเดือนแล้วก็น่าจะคึกคักในช่วงของเดือนเมษายนในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับประคองนะครับช่วงนี้วันเว้นวันนะครับกุ้งก็ออก แม้ทุกวันนะครับแต่ว่าเกษตรกรที่ต้องการ เอากุ้งไปส่งหรือว่าต้องการให้ไปจับกุ้งเยอะมากนะครับผมแต่ว่าตลาดก็ยังไปได้ซึมๆอยู่นะครับอ้าวขออนุญาตนะครับไปส่งกุ้งก่อนนะครับที่เดียวนะครับวันนี้ที่ อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับเส้นร้อยเอ็ดไปปีปทุมนะครับแล้วลงที่ร้านของเราที่บ้านนาแกขอสุขใจขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ครับในไลน์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ